สวัสดีท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Allmight นะครับผม วันนี้ผมจะมาถ่ายน้ำมันเครื่องครับ หลังจากรันอินตั้งนานนะครับผมยังไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำมันเครื่องแม่งจะเหลือน้อยขนาดไหนนะจะพังหรือเปล่าหรือว่าจะเกมหรือเปล่าหรือว่าจะได้แกะ อีกรอบหรือเปล่านะครับ เจ้าวานเรา อ่าฮะ ผมไม่ได้เตรียมเครื่องมือแล้วล่ะเดี๋ยวเรากลับกล้องกัน นี่คือน้ำมันเครื่องที่ผมจะใช้นะครับ นี่นะฮะเชลนะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ อันนี้ ศูนย์จุดแปด นะครับ แล้วก็จะมีพวกเนี่ย ประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับ อันนี้เอาเผื่อไว้ อ่าแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ขาตั้งกล้องผ้าเทปพันเกลียวนะครับเอาไว้อันเนี้ย หมุนตรงเกลียวน็อตน้ำมันเครื่องอะครับ มันชอบ มันชอบซึมนะครับเลยต้องอุดไว้ก่อน มันหวานแล้วง่ายๆ เนี่ยครับ นี่คือเราต้องใช้นะครับ แล้วก็ถังถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ นี่นะครับถังถ่าย สภาพรวมๆก็ปกติครับทั่วไป รถเน้นจอดนะครับไม่ค่อยเน้นขี่เท่าไหร่ สภาพยังเดิมๆทุกอย่าง ยังสวยๆทุกอย่างนะครับ อย่างแจ่มเลย นี่ครับ โช้คก็โอเคดีเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย สภาพยังเหมือนเดิม น็อตก็น็อตเลสทุกจุดนะครับ ตัวนี้เหลือพวกสวิงอาร์มแล้วก็พวก ยังไงอะน็อต แข้งเครื่อง ครอบคลัตช์อะไรพวกเนี้ยครับที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็พวกขาตั้งคู่อะไรพวกนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดมากขนาดนั้นนะครับ สภาพรวมๆก็ปกติดี นะฮะเน้นจอดนะครับไม่ค่อยเน้นขี่เท่าไหร่ ดูคันเร่งเลย นี่ คันเร่งอย่างอันนี้เลยบิดติดมือเลย สปริงสปริงวาล์วมันล้าแล้วเหรอครับ ดังแก๊ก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  เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวผมมีเวลาเดี๋ยวผม จะไปอัพอะไรดูนะครับอะไรในเครื่องนะครับ ยังไม่ครบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม ถ่ายน้ำมันเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ หลังจากผมตั้งกล้องแล้วนะครับ อันนี้คือน้ำมันเครื่องที่ผมจะใช้นะครับ บอกแบบรายละเอียดนะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ แถวบ้านผมขายที่หนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับแถวอื่นผมไม่รู้นะครับว่าขายประมาณเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้กึ่งสังเคราะห์แท้นะครับ ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับหรือว่าแปดร้อยมิลนะครับตัวนี้ สี่ที ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับตัวนี้ของยี่ห้อเชลนะครับ อึ๊บ ผมขออนุญาตถ่ายก่อน ขออนุญาตถ่ายก่อนนะครับไม่รู้ว่าเหลือเยอะขนาดไหนนะฮะ โอ้ย แม่งขันออกโคตรง่ายเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เหลือเยอะขนาดไหนหรือว่าเหลือน้อยขนาดไหนนะครับ <laughs> จะเกมหรือเปล่าครับมันจะแดกกับมันเครื่องหรือเปล่า อันนี้ต้องมาลุ้นกันนะครับ นานมากนะครับตั้งแต่พ้นรันอินแล้วก็ถ่ายรอบหนึ่งแล้วไม่เคยถ่ายเลยนะครับ สุดยอดนะฮะ ลำบากนิดนึงฮะ เพื่อนๆดูดิ ไอ้เหี้ยแม่งก็เหลือเหลือขนาดไหนวะเพื่อนๆดูดูน้ำมันเครื่องดิ แม่ง <laughs> จะเกมหรือเปล่าวะเนี่ยเพื่อนๆ โอ้โหเหี้ย เหลือโคตรน้อยนะครับตั้งแต่พ้นรันอินก็ไม่เคยถ่ายเลย เหลือโคตรน้อย จะได้แกะเครื่องหรือเปล่าครับเนี่ย ทุกคนอยากดูปะล่ะ <laughs> อย่าอยู่แล้วเว้ยอย่าถอดจริง <laughs> เดี๋ยวรอมันไหลออกมาหมดก่อนนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีว่าแม่ง น้ำมันเครื่องมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับดูน้ำมันเครื่องครับ อันนี้สิ่งสำคัญนะครับ ก็มีเศษพุงเฟกเหล็กอยู่นะ สังเกตดูแค่ตรงนี้ครับมันมีค่าพวก เศษเขม่าเศษอะไรมาติดอยู่ตรงนี้ครับเพราะตรงนี้มันจะเป็นแหล่งรวมแม่เหล็กมั้ง ไม่ผมไม่แน่ใจนะทฤษฎีมาเต็มเลยเหมือนรู้ไอ้สัส <laughs> โคตรเอาอ่ะเพื่อนๆ เฮ้ยก็เรื่องก็เหลือเยอะอยู่นะ เนี่ยครับเช็ดให้สะอาดนะครับ เช็ดให้สะอาด ระหว่างเรารอน้ำมันเครื่องมันไหลลงมานะครับ เราก็นี่แกะ เทปพันเกลียว เทปพันเกลียวนะฮะ สมมุติว่าเรานี่หมุนไปทางนี้ ก็ประมาณนี้ป่าวะ ได้แต่ฝัน เริ่มเริ่มเริ่มทำไม่เหมือนคนทำอะ ได้เยอะเหมือนกันนะ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับรถผมทำอะไรมาบ้าง ลูกห้าสามครับ วาล์วเดิม ไม่ชักนะครับ <laughs> วิ่งอยู่ที่ร้อยยี่สิบบวกครับ ร้อยยี่สิบ โคตรเอาว่ะร้อยยี่สิบก็มาว่ะ พันไปเรื่อยๆนะครับ ให้เราว่ารู้ว่ามันแน่นนะครับแล้วเราก็ดึง นี่ครับผมมาพันประมาณนี้นะครับ พวกปลาวาฬพวกร้อยยี่สิบห้าชอบเป็นนะครับเรื่องน็อตหวาน เอียงรถหน่อยวะ เหม็นด้วยนะเอ๊ะดำแล้วเหม็นด้วย มันเหม็นไหมไงน้ำมันเครื่องมันไหม้หมดแล้ว ไม่กิ๊กเหมือนเดิม ใกล้หมดแล้วเว้ยเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาคลายน็อตตรงนี้เลย เนี่ย น็อตอุดน้ำมันเครื่องนะครับ สีซีมแล้วครับนี่ เอาเรื่องกันนะตัวนี้ พวกอะไรแต่งไม่มีคำว่าถูกหรอก แพงทั้งนั้น ผมว่าประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้ว เดี๋ยว ใส่ไปเลย เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงด้วย ผมมาคลายประมาณนี้นะครับ ไม่แน่นเกินไปนะครับ เช็ดมือก่อน มือคนลื่น ก็จะใส่ไปประมาณนี้นะครับ ให้ดูสีน้ำมันเครื่องก่อนทุกคน ดูดิ สรุปแล้วก็ไม่ไม่ได้กินน้ำมันเครื่องนะครับ แม่งดำปิดปีเลยนะฮะ ตัวนี้ ดำโคตรนะครับ เดี๋ยวเราทำการเติมน้ำมันเครื่องเลยนะครับ นี่ครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับที่ผมใช้นะครับ นี่ ปึ๊บ เติมเลย ใส่หมดแล้วครับโบเบนะ ปึ๊บ ใส่น็อต เช็ดให้เรียบร้อยครับ ตัวนี้ เช็ดหน่อยเปื้อนพื้นก็เช็ดหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอน้ำมันเครื่องลงก่อนนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ ว่าเสียงมันจะเล้าขนาดไหน นี่ครับ รอสูบเข้าไปเลี้ยงอะไรก่อนนะครับ อืม อืมให้มันไล่ก่อนครับ อืม อืมมา เสียงจะเล้าป่ะ อุ้ย ดูให้ฟังเสียงให้ฟังเสียง เล้าป่ะ เป็นยังไงครับ นี่ครับใหม่ เสียงคนเล้าอ่ะเพื่อนๆ จะดับนะครับ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อนครับ คันเร่ง เดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้ว นี่ครับสตาร์ทมือห้าสามสตาร์ทมือ ดูคันเร่งนะ ดูนะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะ พอก่อนเดี๋ยวเขาด่าเอาครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ รถก็สภาพเป็นเดิมๆเดิมๆเหมือนทุกอย่างครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับแค่มาถ่ายน้ำมันเครื่องให้ทุกคนดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับ ปึ๊บวาร์ป